Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันหก รุ่น ไมเนอร์เชนจ์ ก่อนเปลี่ยนโฉม เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ติดแก๊ส ซี เอ็น จี มาในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บางคนสงสัยจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ราคานี้จัดได้ไหม ตัวนี้จัดได้ไหม คันนี้นะคะ ฟังให้ดีๆคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถไม่เกิน เก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท จัดได้ทุกอาชีพ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูสภาพเขา คุณดูรถปี สองพันหก แต่ไฟใสขาวแบบนี้ ไฟสภาพดีขนาดนี้นะคะ สภาพคือการดูแลรักษารถที่เก่าแต่ไฟยังสวยอยู่แสดงว่ารถเขาไม่เคยจอดตากแดด คันนี้นะคะเจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนแม็กมานะคะ ก่อนที่จะขายนะคะ ใส่แม็กแล้วก็ยางก็ยางใหม่นะคะ ฉะนั้นคุณได้รถที่สภาพดีจริงๆนะคะ ได้สเกิร์ต อ่ะแต่งสเกิร์ตมาด้วย มือเปิดโครเมียมนะคะ อ่ะแล้วมาดูกันนี่ ยางรีดน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ปกตินะคะ ไปแล้วที่ยางรีดน้ำฝนนะคะ ถ้ารถเขาไม่ใช้ไม่ดูแลรักษา เห็นไฟไหมคะ เห็นไฟโตโยต้าอันติสไหมคะ นี่ไฟชมพูไฟกลมข้างในเป็นเพชรนะคะ ไฟกลมข้างในเป็นเพชร แล้วไฟดวงนี้จะเป็นไฟชมพูนี่ ไฟแยกตรงนี้จะเป็นไฟชมพู นี่เขาเรียกว่ารุ่น ไมเนอร์เชนจ์ นะคะ โฉมนี้ที่เรียกกันนะคะ คือ เป็นโฉมหน้าหมูนะคะ เป็นโฉมหน้าหมู ฉะนั้นบางคนบอกทำไมมันหน้าหมู ก็ไฟมันกลมๆข้างหน้านะคะ ไฟมันกลมๆข้างหน้าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะแหม เห็นไหม ซี เอ็น จี นะคะ เป็นแก๊สมาตรฐานนะคะ ซี เอ็น จี เป็นแก๊สมาตรฐานตรวจทุกปีนะ ใครจะเอาก็ได้ ใครไม่เอาบอกเต๋าเต๋าถอดออกให้ ถ้าไม่เอาแก๊สถอดออกให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเต๋าจะพาไปดูภายใน อ่ะดูภายนอกก่อน ไม่อยากจะพูด คือ อย่างที่ต่อบอกคือดูแลรักษาของการดูแลรักษาของเขาดูแลทั่วถึง ภายในจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ประกอบด้วยลายไม้ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เบาะหนังสีครีมสี two-tone สีเทาให้ตัดกันนะคะ เครื่องเสียงก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แอร์ดิจิตอลตรงนี้อ่านะคะ แล้วก็ลายไม้เขาสวยมากนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเห็นไหมคะ นี่ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยปี สองพันหก นี่ แผงประตูไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ เดี๋ยวต่อพาไปดูข้างหลัง ข้างหน้าเนี่ยคือสะอาดสะอ้านมาก นี่ดูดิประตูเปิดยังแบบ ชิดสนิทมากนะคะ แล้วก็ข้างหลัง การดูแลรักษาของเขาไม่มีอะไร แทบจะไม่มีคนนั่งเลยก็ว่าได้นะข้างหลังนะ นี่มีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วสองใบแต่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ นี่นะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี หัวฉีด นี่คือที่จูนแก๊สหัวฉีด ซี เอ็น จี เนี่ยอย่างที่เต๋าบอกนะคะ ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ถอด นะคะ ถ้าคุณไม่ถอดคุณก็เก็บไว้ใช้ปลอดภัย เพราะว่าเป็นแก๊ส ซี เอ็น จี ตรวจสภาพทุกปีนะคะ นี่เขาจะมีบอกเลยว่าตรวจสภาพทุกปีตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าและทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ